คุณแม่หนูเล่นเพราะไหมคะ เพราะจ้า
พี่จิว
เพราะมากเพราะมาก
ปลุกเรามาเช้าเพื่อที่จะให้ดูหนังหนูเชือดไก่เหรอ
เย่
ฉันดูตั้งแต่เมื่อวานแล้วทำไมวันนี้ยังมาเข้าไปดูอีกรอบอ่ะ
เฮ้ย
วันนี้อาเฉียงหยุดเราไปกินข้าวเหนียวไก่ทอดเจ้าอร่อยกันดีกว่า
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยว
นะไปไป
ไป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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพวกนายไม่รู้สึกว่าเสียงคุ้นๆเหรอ
เด็กผู้หญิงเสียงคล้ายกันหมดนั่นเลยนะ
ไม่ได้หมายถึงเด็ก
หืม
อืม
แต่หมายถึงแม่ของเด็ก ฉันว่าเสียงเนี่ยคล้ายเซินอิงมากเลย
เออ
เฮ้ย
เออนี่เราไม่ต้องไปกินไก่ทอดกันแล้วพาจิวไปหาหมอดีกว่าคิดถึงเมียจนเป็นบ้าน่าจะหมดทางเยียวยาแล้ว
อาจิวเซินอิงจากไปยี่สิบปีแล้ว
ยี่สิบสองปีจ้า
อ้าวจำผิดเหรอ
ตอนที่อาจิวรับช่วงต่อต้าหลงเฟิงอายุยี่สิบฉันไปอยู่กับเฮียเฟยอิงส่วนนายไปสอบตำรวจ ความจำเยี่ยมยอด
เฮ้ย ฉันรู้ว่านายรักเขาแต่มันผ่านไปนานมากแล้วนี่อย่าว่าแต่เราสามคนเลยวันใจยังเปลี่ยนไปหมดแล้วเห็นไหม
ยังไงฉันก็รอได้เอาเป็นว่านิทานของฉันกับเซินอิงยังไม่จบ
อืม
ฉันฟังไม่ผิดแน่ผู้หญิงที่อยู่ในคลิปก็คือเซินอิง